จังหวัดพะเยาประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อเพื่อติดตามสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และประเมินความเสี่ยงและข้อมูลสนับสนุนเพื่อการเปิดเมืองรองรับนโยบายและแนวทางปฏิบัติของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สบค ระดับประเทศ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกมลเชียงวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา มอบหมายให้นายชุติเดชมีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยาครั้งที่ สิบ ทับ สองห้าหกสาม ที่ห้องประชุมภูกามยาวชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดพะเยาเพื่อติดตามสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดพะเยาโดยมีนายแพทย์ไกรสุขเพชรบุรณินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยาเลขานุการคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยาและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยาประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยาในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเฝ้าระวังติดตามและวิเคราะห์สถานการณ์ศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินโควิด สิบเก้า จังหวัดพะเยาได้รายงานสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดพะเยาและนำเสนอการประเมินความเสี่ยงและข้อมูลสนับสนุนเพื่อการ reopen หรือ Exit Lockdown สถานการณ์ด้านการแพทย์จังหวัดพะเยามีรายงานผู้ป่วยยืนยัน สาม รายรักษาหายแล้ว หนึ่ง รายรักษาอยู่ หนึ่ง รายเสียชีวิต หนึ่ง รายและไม่มีผู้ป่วยใหม่ในช่วง ยี่สิบสอง วันรายสุดท้ายพบเมื่อ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานการณ์ด้านสังคมผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาส่วนราชการมีนโยบายเข้มในการป้องกันโรคประชาชนร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดแปด มีพฤติกรรมป้องกันโรคสถานการณ์ด้านการแพทย์จังหวัดพะเยามีพื้นที่เกิดโรคสามแห่งตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองพะเยาตำบลลออำเภอจุนและตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำมีการเฝ้าระวังผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคและสำรวจกลุ่มเสี่ยงและมีขีดความสามารถของทรัพยากรรองรับอย่างเพียงพออย่างไรก็ตามจังหวัดพะเยาจะต้องรอแนวทางปฏิบัตินโยบายและข้อสั่งการจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สบค ระดับประเทศนอกจากนี้ที่ประชุมได้พิจารณาการทบทวนและออกแบบกิจกรรม Active Case Finding โดยทีมงานวิจัยของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยาตามโครงการป้องกันและยับยั้งภัยพิบัติฉุกเฉินโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดพะเยาซึ่งได้ใช้เงินทดลองการปฏิบัติราชการเชิงป้องกันและเชิงปฏิบัติการป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พะเยาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเงิน สามล้านหก หมื่นหกพันสามสิบห้า บาท เพื่อดำเนินการตรวจความพร้อมด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมของสถานประกอบการที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อ ค้นหาผู้ป่วยในกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่ไม่แสดงอาการเชิงรุก Active Case Finding สี่ ช่วงจำนวน สามพัน คน เพื่อรองรับการเปิดเมืองและได้พิจารณารองรับการเฝ้าระวังกักตัว และครบกำหนดปล่อยกลับภูมิลำเนาของกำลังพลที่ครบกำหนดปลดประจำการสังกัดกองพันทหารราบที่สี่ กรมทหารราบที่สิบเจ็ด และกองพันทหารราบที่สิบเจ็ด กรมทหารราบที่สิบเจ็ด ซึ่งมีการส่งกลับภูมิลำเนายังจังหวัดปลายทางต่อไป ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าว อภิชาติปิงเมือง ทีมข่าว อสมทพะเยา รายงาน